มาจ้ามาจ้า มาตามคำเรียกร้องแล้วนะครับสำหรับร้านส้มตำวันนี้เฮียพาไปชิมถึงจังหวัดสุพรรณบุรีครับภายใต้คอนเซปต์ร้านส้มตำบรรยากาศคาเฟ่ครับผม วันนี้เฮียพาทีมงานมาด้วยครับนี่ ร้านที่เฮียจะพาไปวันนี้ชื่อร้านแรดแซ่บนัวสาขาสุพรรณบุรีนะครับอยู่บนถนนขุนช้างนะครับเส้นวัดพระรูปใกล้สะพานอาชาสีหมอกนะครับหรือสะพานโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะครับ ร้านเปิด เก้าโมงครึ่งถึง สองทุ่มหยุดทุกวันจันทร์ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์เปิดตลอดจ้า นี่ถึงแล้วครับผมเลี้ยวขวาเข้าไปเลย นี่ครับป้ายร้านนะครับ แรดคาเฟ่คาเฟ่แอนด์อีทเทอรี่นะครับนี่ที่จอดรถนะครับแรดแซบนัวจ้าเลี้ยวซ้ายขึ้นไปเลยฟ้าบ เฮียและทีมงานมาถึงก็ลุยเข้าหลังร้านเลยครับนี่เราจองโต๊ะเอาไว้นะครับชื่อคุณหมวยเกียครับผมฟ้าบนี่ครับนี่เข้ามาปั๊บเป็นประตูเลื่อนนะครับมี น้องๆพนักงานมาต้อนรับขับสู้นะครับนี่ครับบริการดีมากพาไปโต๊ะที่เราจองเอาไว้ครับนี่ มาดูบรรยากาศในร้านกันบ้างครับนี่ร้านแรดแซบนัวแอทสุพรรณนะครับนี่ครับแม่ครัวตักน้ำปลาร้าใส่เข้าไปครับโอ้โหเห็นแล้วก็แซ่บแฮงครับผม เคาน์เตอร์ส้มตำนี่อยู่บริเวณหน้าประตูทางเข้านะครับเรียกว่าเปิดประตูมาก็เจอพนักงานสับมะละกอกันปากปากปากตำส้มตำให้เราดูกันแบบสดๆกันเลยทีเดียวนะครับส่วนพื้นที่ในร้านนะครับค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับมีด้านซ้ายกับด้านขวาที่เฮียเดินเข้ามานะครับสามารถให้บริการลูกค้าได้สูงสุดถึงห้าสิบโต๊ะเลยครับ นี่ครับเฮียได้โต๊ะมุมเลยนะครับอืม มาดูเมนูกันนะครับร้านนี้ได้ชื่อว่ามีเมนูอร่อยกว่าสี่ร้อยเมนูเลยนะครับเป็นไงครับโอ้โหเปิดเข้าไปเปิดเข้าไปอือหือเพียบครับผมกระดาษอันนี้จะเอาไว้เขียนเบอร์โต๊ะนะครับแล้วก็ติ๊กเมนูที่เราต้องการจะสั่งนะครับ ส่วนเล่มใหญ่นี่จะเป็นเมนูหลักของทางร้านนะครับนี่ก็จะมีเมนูหลากหลายเลยนะครับแล้วก็มีภาพประกอบสวยงามนะครับให้เราดูว่าเมนูที่เราสั่งเนี่ยเวลามาเสิร์ฟจริงหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่เมนูแรกครับเมนูของทีมงานเราเองครับผมข้าวไข่เจียวครับ นี่ครับตามมาด้วยเมนูส้มตำทอดนะครับโอ้โหทอดมากรอบอย่างกับเฟรนช์ฟรายเลยนะครับเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำยำนะครับแล้วก็กุ้งตัวโตๆจ้า นี่ส่วนอันนี้เฟรนช์ฟรายของจริงครับผมทอดมาชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับมาพร้อมชีส dip นะครับ จิ้มกันให้มันเลยครับ ใครไม่พอขอเพิ่มได้เลยนะจ๊ะ ร้านนี้อาหารออกไวมากนะครับรอไม่นานเมนูแนะนำของทางร้านก็มาครับผมนี่ครับเฮียมาเพื่อสิ่งนี้ครับผมเมนูกุ้งแม่น้ำย่างครับผมเป็นไงครับอือหือ กุ้งแม่น้ำตัวโตๆนะครับย่างมามันเยิ้มๆครับผมเสิร์ฟพร้อมข้าวสวยหนึ่งถ้วยนะครับแล้วก็น้ำจิ้มนะครับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นไงครับโอ้โหเพื่อสิ่งนี้เลยครับ อือหือ นี่ครับน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า ทางร้านนี่ใช้วัตถุดิบคุณภาพนะครับ กุ้งตัวโตๆคัดมาพิเศษครับผม เย้ย น่ากินอะไรขนาดนี้ ตามมาด้วยนี่ครับ ยำแซลมอนจ้า ร้านนี้นี่เสิร์ฟกันมาจานใหญ่ๆทุกจานนะครับนี่ ต่อมาด้วยข้าวผัดกุ้งครับนี่ ผัดมานะครับ แห้งน่ากินมากเลยครับ นี่ครับ ส้มตำกับอาหารทะเลก็ต้องทานคู่กับน้ำอัดลมซ่าๆฟินๆครับผม เหมือนเดิมเพิ่มข้าวด้วยกลัวไม่อิ่ม ต่อกันด้วยนี่ครับเมนูมาเป็นฉลอมกระเช้าทอดยกครัวครับผม นี่ ทอดยกครัวมีอะไรทอดบ้างครับ มีทั้งหมูมีทั้งไก่ครับผม มีน้ำจิ้มสองอย่างนะครับ และปิดเมนูของคาวด้วยเมี่ยงปลาทับทิมย่างเกลือนะครับ เมนูนี้พี่เจ้าของร้านแนะนำมาบอกว่าเด็ดมาก เฮียก็จัดเลยสิครับ เมี่ยงปลาทับทิมนะครับ เสิร์ฟพร้อมเส้นหมี่กับเส้นขนมจีนนะครับ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ กับน้ำจิ้มพริกแดงนะครับ น้ำจิ้มพริกแดงจะใส่ถั่วด้วยเด็ดมาก ปลาทับทิมนี่ตัวใหญ่เนื้อแน่นนะครับ เสิร์ฟมาพร้อมกับผักแกล้มอีกหลากหลายชนิดเลยนะครับ มาครับได้เวลาเฮียลุยแล้วครับ นี่ จัดทอดยกครัวก่อนเลยครับนี่ครับ หมูทอดยกครัวราดน้ำจิ้มครับ อืม อือหือ อือหือ ต้องกินข้าวด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่อิ่มครับนี่ฮะ อะไรดีครับ จัดมาครับ นี่ครับแซลมอนนะครับ ชิ้นใหญ่ๆสดๆนะครับ อือหือ จี๊ดจ๊าดนะครับ เมนูนี้นะครับ แม่ครัวร้านนี้นี่รสมือจัดจ้านมากนะครับ ต่อกันที่กุ้งแม่น้ำเลยจ้า อือหือ เป็นไงครับ เนื้อนี่แน่นๆนะครับ แน่น แน่นขนาดไหนดูครับ อืม อือหือ อือหือ แน่นนะครับ เนื้อกุ้งมันแน่นนะครับ เพราะว่ามันสดจริงครับ มาดูกันชัดๆครับนี่ กุ้งแม่น้ำนะครับ ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างนี้ครับ ฉ่ำๆครับ เหยาะลงไปครับ อือหือ มันครับ มันกุ้งครับ เน้นๆ เน้นๆ เยิ้มเยิ้มเยิ้มไหม อือหือ น่าโดนไหมครับ ไปจ้า กลับมาที่กุ้งของเฮียนะครับ โอ้โห นี่กว่าจะได้นะครับ กุ้งนี่เนื้อแน่นจริงๆครับ ดูครับ เนื้อเน้นๆ จิ้มน้ำจิ้ม อื้อหือ เด้งครับเด้ง โอ้ยเด้ง กินข้าวตามครับ โอ้ย แจ่มครับ แจ่มครับ นี่นี่มันครับ มันครับ มันกุ้ง เน้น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 ลงข้าวครับผม นะ น้ำจิ้มมาครับ จวดลงไปครับผม นี่ครับ มันกุ้งคลุกข้าวครับ อืม อืม แจ่ม เฮียลุยต่อยาวๆเลยนะครับ ถ่ายมากครับผม กินไม่ทันสมาชิกครับ นี่ คอหมูย่างก็ไม่ทันนะครับ หันมาอีกทีหายไปแล้วนะครับ นี่ สามชั้นทอดกรอบๆ อืม เด็ดครับผม เปิดประสบการณ์ใหม่ของเด็กน้อยครับ กับกุ้งแม่น้ำครั้งแรก ว้าว ว้าวอะไรขนาดนั้น ส่วนข้าวผัดนี่เด็ดมากนะครับ เฮียได้ชิมอยู่สามคำครับผม แหมคราวหน้าต้องไปตำใหม่ อืม ดูครับ อื้อหือ อร่อยทุกเมนูครับร้านนี้ ร้านส้มตำนะครับ แนวคาเฟ่นะครับ นี่ ได้เวลาเมี่ยงปลาทับทิมครับ นี่ เป็นไงครับ ใหญ่ๆครับ โอ้ย สะใจ เพื่อนๆที่สนใจอยากจะตามมาชิมร้านนี้นะครับ แนะนำให้พาสมาชิกกันมาหลายๆคนนะครับ เนื่องจากร้านนี้เสิร์ฟเมนูนี่จานใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ไปครับ ถ้ามากันสองคนสั่งเยอะขนาดนี้นี่ใส่ถุงกลับบ้านแน่นอนนะครับ อืม มาต่อกันครับนี่ ผักนะครับ หลากหลายครับผม จัดให้เต็มที่ครับ มีกี่ผักเฮียจัดหมดครับผม นี่ครับ ปลาทับทิมเนื้อแน่นๆนะครับ แน่นมากนะครับ มา น้ำจิ้มนะครับ มีสองสูตรนะครับ เฮียใส่ทั้งสองสูตรครับผมนี่ นี่ซีฟู้ดด้วยครับ นี่ กินอย่างนี้ครับ กินอย่างนี้ เต็มเต็มครับ เต็มเต็มครับ มือเลอะเลยครับ แจ่มครับผม นี่ครับ ตามด้วยเส้นหมี่ลวกนะครับ มา เส้นหมี่ก็กินกับปลาทับทิมเหมือนกันครับ นี่ ชิ้นใหญ่ๆครับ ปลานี่ตักมานี่ โอ้โห ติดมาชิ้นเบ้อเร่อนะครับ ราดน้ำจิ้มลงไปครับ นี่ เหยาะลงไปสองสูตรเหมือนเดิมครับผม อื้อหือ มันใหญ่เหลือเกินครับ เอาออกหน่อยครับ เอาเส้นออกนิดนึง อืม อืม มา ปลาชิ้นใหญ่ๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ย อื้อหือ เด็ดจริงๆครับ ตามด้วยผักครับ เพื่อสุขภาพเมนู เพื่อสุขภาพรู้รู้ ยัดเข้าไปครับ ผักเยอะครับ ชอบ เฮียชอบผัก ใบชะพลูก็มีครับ นี่ใบชะพลูครับ กินกับอะไรดี ซัดกับปีกไก่ทอดก็เลยแล้วกันครับ นี่ครับ ปีกไก่ทอดก็ใส่น้ำจิ้มสองสูตรเหมือนกันครับผม ปีกไก่ทอดชิ้นใหญ่ๆครับ โอ้ย แจ่ม นี่ครับ เพื่ออรรถรสนะครับ ในการชิมเมนูที่หลากหลายนะครับ เราต้องพาสมาชิกมาเยอะๆครับ เราจะได้สั่งได้หลายเมนูครับผม ถ้ามากันสองคนนี่ไม่เกินสามเมนูครับ จอดสนิทแน่นอนครับผม นี่ครับเฮียก็ห่อไปเรื่อยแล้วครับนี่ครับมีผักก็หยอดลงไปครับ ว้าวอื้อหือ ผักเยอะครับ เพียบ อุ้ย ปิดท้ายกันด้วยเมนูของหวานนะครับ แพนเค้กซูเฟลนะครับนี่โอ้โหของหวานร้านนี้ก็หน้าตาน่ารับประทาน และเมื่อเอาหน้าตาของของหวานอันน่ารับประทานมาประชันกับหน้าเฮียอื้อหื
อุ้ย
อ อื้อหือเป็นยังไงครับ นี่ครับมีแตงโมให้สองลูกนะครับนี่ ยังครับ ยังหวานไม่พอครับนี่ ราดเข้าไปอีกครับนี่ อื้อหือราดน้ำผึ้งเข้าไปอีกอื้อ จี๊ดจี๊ดเลยครับ นี่ครับของหวาน นี่ครับเสร็จเด็กสิครับ อื้อหือฟินครับ คนละมุบคนละมับครับโอ้โหไม่รู้ช้อนใครต่อช้อนใครครับไม่มีช้อนเฮียเลยครับเฮียกำลังนั่งกินปลาอยู่ครับ เป็นไงครับซาก กุ้งครับนี่ครับ ปลาด้วยครับ อื้อหือตายเรียบครับ อื้อหือ โอ้โห เหลืออะไรบ้างครับเนี่ย เหลือแต่ผักครับผม กว่าจะหมดนี่เฮียก็แทบแย่เหมือนกันครับโอ้ย อิ่มแล้วครับถ่ายภาพลงนิตยสารได้ครับ อ๋อไม่ใช่ครับผมดูใบเสร็จอยู่ครับ <laughs> ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ สามพันหกร้อยยี่สิบ บาทครับผมบริการดีๆแบบนี้นะครับ No วี เอ ที No Service Charge นะครับมีกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆนะครับสามตัวน้ำหนัก หนึ่งจุดสอง กิโลนะครับส่วนเมนูอื่นนะครับอิ่มกันคุ้มๆราคาไม่แพงเลย คราวหน้าอยากให้เฮียพาไปชิมอะไรอีกแสดงความคิดเห็นกันมาได้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้เฮียด้วยนะครับชักภาพกับเจ้าของร้านเหมือนเดิมจ้าบ๊ายบายจ้า